สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง ห้าห้า Channel นะคะ ก็ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นคลิปนะคะ ตอนนี้นะคะ
ทำเป็นคลิปนะ
จะเป็น อี พี แล้วนะคะ เอ่อ คลิปนี้จะมี ห้า อี พี นะคะ ห้า อี พี นี้นะคะ จะมีความสำคัญเกี่ยวกับทุกคนเลยนะคะ ตอนไปเที่ยว อี พี หนึ่ง ตอนไปเที่ยวนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ แม่ไปเที่ยวได้ไหม ไม่ได้ลูกแม่ไม่ให้ลูกไปไหน ก็ได้ แม่หนูขอไปเที่ยวได้ไหม ก็ได้ลูก ขอบคุณนะแม่ ไปละบาย อ่ามาพบกันอีกนะคะ ก็ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่ทุกคนจะไปเที่ยวโดยที่ไม่มีใครไปด้วยเลย ผู้ปกครองก็จะไม่ให้ไปอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีคนไปด้วยผู้ปกครองก็อาจจะยินดีนะคะ เพราะว่าถ้าไปคนเดียวอ่ะ นั่นแหละก็จะมีคนมาจับได้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ